ใครมีใบส้มก็ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นใบส้มป่อยส้มเม่าหรือใบอะไรก็ได้ที่เป็นใบส้มเปรี้ยวๆใส่ลงไปยิ่งอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูด ตามด้วยใบยี่หร่าเลยนะคะ นี่เลยจ้า แกงพริกหอยขมใบยี่หร่าหอมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำละลายเครื่องแกงพริกกับกะปิลงไปเลยนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดใส่หอยขมลงไปเลยนะคะ ถ้าบ้านใครมีใบส้มก็ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นใบส้มป่อยส้มเม่าหรือใบอะไรก็ได้ที่เป็นใบส้มเปรี้ยวๆใส่ลงไปยิ่งอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้สาวปูไม่มีใบส้มนะคะ จะแกงพริกใบยี่หร่าอย่างเดียวนะคะ เมื่อหอยสุกดีแล้วปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูด ตามด้วยใบยี่หร่าเลยนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงพริกหอยขมใบยี่หร่านะคะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันจ้า คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ